เดี๋ยวเรามาฉีกกินด้วยกันครับ ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับมาพบกันอีกแล้ววันนี้เราได้เมนูเด็ดมานะครับเมนูเด็ด วันนี้คือ ขาหมูเยอรมันครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับแล้วมีส่วนประกอบมาด้วยคือ นี่ครับปูอัด วาซาบิแล้วก็ ซูชิครับ มีซูชิมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินของต่างประเทศหน่อยเมื่อวานเรา กินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเมืองไทยไปแล้ว วันนี้ของต่างประเทศนะครับ อย่างแรกเรามาชิมดูเลยนะครับ ขาหมูเยอรมันครับ เดี๋ยวเรามาฉีกกินด้วยกันครับ มาครับพี่น้อง กินด้วยกัน น้ำจิ้มรสเด็ดครับ เดี๋ยวเรามีผัก อันนี้ไม่ใช่ผักต่างประเทศนะครับผักที่ไทย มาครับกินด้วยครับดูครับคำใหญ่ๆคำโตๆ เดี๋ยวก่อนนะครับขอเราพูดไม่ได้ครับ หมูเยอรมันครับ เต็มปากเต็มคำแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้ หมดปากก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิม ไข่ปลาเรียวเซียวครับ ครับ เราต้องเติม กินแบบลูกทุ่งทุ่งนะครับหยิบเลยครับวาซาบิ จิ้มซอส มาแล้วครับมาแล้วขึ้นจมูกแล้วครับ หาผักเพิ่มก่อนครับ ขึ้นจมูกแล้วครับ โอ้โหของเขาแน่นอนจริงๆครับ วาซาบิของแท้แน่นอนจริงๆ โอ้เดี๋ยวตามด้วยปูอัดครับไม่ไหวแล้วขึ้นจมูกเกิน ของแท้ครับกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <coughs> สู้ ตามด้วยผักดีกว่าครับ ครับเมื่อกี้ขอโทษทีครับโอ้โหขึ้นจมูกของแท้เลย ต่อไปนะครับ แซลมอนเบิร์น ซอสไข่เค็มครับ ไหนนี่ครับวาซาบิมันจะขนาดไหน เรามาลองใหม่ สุดยอดครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจากทางเราด้วยนะ